เออรู้งี้เราเอาไอ้ที่ชาร์จมาก็ดี ใช่ไหม
ค่ะ วันนี้เรามาสวนทิวลิปโยโกฮาม่าสเตเดียมนะคะ เป็นสนามกีฬาเบสบอลของญี่ปุ่นนะคะ เรามาเก็บภาพสวยๆนะคะ ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลพรุ่งนี้จะไม่มีเวลาแล้วค่ะ นี่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ น่ารักนะคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเข้าไปมากเดี๋ยวตีนกาออกค่ะ
อ่า <laughs> อย่ามาใกล้มากค่ะ
นี่นะคะในบริเวณโยโกฮาม่าสเตเดียมนะคะ วันนี้ทิวลิปบานเต็มที่เลยค่ะ เราได้เข้ามาเมื่อกี้ได้ถ่ายใยซากุระมานะคะ นี่นะคะ มีคนมาเดินเที่ยวถ่ายกันเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับวันเสาร์กับอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบริเวณนะคะ เมื่อกี้เราได้เก็บภาพสวยๆไว้แล้วนะคะ
ไม้สวยๆ
ค่ะ สวยมากนะคะ ดอกทิวลิปที่นี่นะคะ
มากค่ะ
นี่ค่ะพรีเซนเตอร์เรา
ปีละครั้งนะคะ
นะคะ กันแล้วเราจะอัปเดตให้ทีหลังนะคะ พอดี Wi-Fi เราได้หมดแล้วค่ะตอนนี้
ไฟไฟไฟหมดค่ะ
เพลินกับดอกไม้มากจัด <laughs> Wi-Fi เลย หายนะคะ นี่นะคะ ในบริเวณโยโกฮาม่าสเตเดียมนะคะ ก็เป็นสวนทิวลิปนะคะ สวยนะคะ สวยสวยมากๆเลยค่ะถ้าเฉพาะฝั่งนี้นะคะที่จะสวยนะคะ นี่เป็นทางเข้านะคะ เรามาเข้าด้านหลังนะคะ ถ้าฝั่งโน้นก็เป็นทะเล ที่ซากุระกิโจนะคะ ตึกแลนด์มาร์กนะคะ นี่นะคะ น้อยครั้งนะคะที่เราได้ได้ออกมาเก็บภาพสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เราได้เก็บภาพ
ค่ะสวยมากดอกไม้สี
สวยเลยนะคะ ค่ะพรีเซนเตอร์ก็บอกว่าสีชมพูสวยนะคะ
สวย
เป็นสีแห่งความรักนะคะ
สีสีเอ่
อ่า
อสีเผือก
นะคะสวย
เรียกสีเผือก
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
น่าจะสีเผือกนี่สีเผือกนี่สวยที่สุด
ค่ะ สวยที่สุดเลยนะคะ ก็ดูคุณพรีเซนเตอร์หน่อยนะคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะพรีเซนเตอร์
จะเอ
<laughs> ค่ะ วันนี้เราก็สนุกเป็นวันสุดท้ายนะคะ
วัน สบายสบายค่ะ
วันสบายสบายนะคะ แล้วก็ปล่อยบริษัทไว้ให้ลูกชายนั่นดูเฝ้าดูแลนะคะ แต่สำหรับเราสองคนหนีเที่ยวกันนะคะ
หนีเที่ยว
สวยมากเลยค่ะ
เจดีค่ะ
เข้าไปหน่อยนะคะพรีเซนเตอร์ นี่นะคะคนญี่ปุ่นก็มาเที่ยวกันนะคะ
เอาวิวดีกว่าค่ะ
สวยมากนะคะ วิวที่ให้ดูนี่ก็เป็นภาพที่สวยงามในญี่ปุ่นนะคะ ใน Japan นะคะ I am in state Japan and Cherry flower 私日本にいますので、今横浜スタジアムチューリップ花とても綺麗ですよ。みんな来たら見ててくださいね。ありがとうございます。ค่ะ นี่เราก็บรรยายให้นะคะ flower นะคะ flower and shower <laughs> นะคะ Cherry flower ถ้าภาษาญี่ปุ่นก็คือ อ่า ดอกชูริปอ่าดอกชูริปอืม ชูริพาน่านะคะ จะลืมภาษาอยู่เรื่อยเลยใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษงงไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
ไอ้มืดตึ๊บเลย
นะคะก็จะเป็น I am มืดตืบอยู่นะคะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็สปิกเล่าแล้วค่ะดอกไม้งามงามค่ะใครบ่ได้มามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อบ่มาเสียใจเด้อค่ะ
คือดวงอาทิตย์ก็กำลังจะไม่มีแล้วนะคะ <laughs> ค่ะนี่ภาษาคือภาษาบ้านเรานะคะ
อ่าภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราก็ได้เก็บภาพนะคะ
ใครบ่มากับฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อ
มี คนไทยเราไม่ได้ถ่ายคู่กันนะคะ ไม่ทราบว่าคุณน้องเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ไม่ได้ถามเขา นะคะ ก็สวยมากนะคะดูนะคะ
ดอกอ้า ว
เราพยายามที่จะถ่ายให้เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ แดงมาจับจับตรงนี้เดี๋ยวพี่เข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้นิดนึง
มาแล้วนะคะ
นะคะพรีเซนเตอร์ก็เข้าอีกคนหนึ่งนะคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
สำหรับดอกไม้นี่ก็เป็นดอกไม้ชูริปนะคะ ชูริพาน่านะคะ
สวยงามมากค่ะ
cherry flower ดอกไม้ชูริปนะคะ อ่า now I
สวยทั้งดอกไม้สวยทั้งคนนะคะ
stay Japan and cherry flower
สวยงามค่ะ
ถ้าใครมาก็ได้มาถ่ายนะคะที่เชียงใหม่ก็มีนะคะถ้ามามากันนะคะ
พรีเซนเตอร์ก็หน้า หน้าเด้ง หน้าใสรู้สึกว่า
ก็มีเพื่อนๆที่มากันพอดีดอกทิวลิปยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ถ่ายกันไปได้นิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ